มื้อแลงนะครับ ผู้ใดมาเบิ่งหมอลำไพบูลย์เสียงทองกับเดือนฉายดาวยั่วครับ ตอนนี้เพิ่นก็ทีมงานเพิ่นก็กำลังตั้งเวทีอยู่ครับ อยู่วัดอุดรบ้านคูครับนี่ งานฉลองตาตั้งพระอุปัชฌาย์ครับ เจ้าคณะตำบลบ้านดู่ครับ ผู้ใดอยากมาเบิ่งหมอลำก็มาเบิ่งครับมื้อแลง ไพบูลย์เสียงทองแล้วก็กับปะทะเดือนฉายดาวยั่วครับ ครับรถเวทีหมอลำครับพี่น้อง คาดว่าฝนสิตกครับมื้อนี้ลมฟ้าร้องอยู่ทางตะวันออกครับ ลมแรงขนาดเลยครับลมมาทางพี้ต่างหาก ย้านแต่ฝนตกห่ำหมอลำล่ะครับ เดี๋ยวพาเพิ่นเบิ่งตั้งเวทีครับพี่น้อง เป็นตาตกบ่ฝน ครับป๊าดลมลมอย่างแรงเลยครับ ลมมาแล้ว ครับร้านค้าเพิ่นมาจับจองที่นั่ง เอ๊ย จับจอง <laughs> พื้นที่ครับเพิ่นมาขายของแต่ว่าท่าเบิ่งก่อนครับพี่น้องมื้อนี้ย้านแต่ฝนตกล่ะครับลมมาอย่างคักเลยครับ ฝุ่นตลบเลยครับไงง่องพี่น้อง ครับสนามก็กว้างขวางดีครับ เบิ่งหมอลำเบิ่งหมอลำนะครับพี่น้องคันฝนบ่ตกมื้อนี้
คณะนี่แหละจำได้เลย เล่นมาได้เป็นมันข่าวแทน
เป็นตาคือบ่ล่ะมื้อนี้
คือบ่คือก็สิ
ตก
มันก็สิตกน้อยเดียวแล้ว
อืม ผมย้านแต่ฝนตกแหมเดี๋ยวนี้แหม
เออตกแค่ธรรมดาแล้ว มันร้อนเนาะ
มันร้อน มันคัก มันร้อนคักอีหลีเดะ มื้อวานนี้ก็ร้อนร้อน แห่อั่นพระครูแหม แห่ช้าง โอ๊ย ร้อนคักร้อนแหน่
เมื่อวานนี่แค่เราบ่จ้ะ
หนังอยู่นี่แหละ หนังสายชีเรื่อง สัปเหร่อ
หลวงพ่ออันสีเงียบๆเนาะ
อืมเพิ่นเพิ่นอยากนอน
อืม งานแล้วแล้ว หมอลำไพบูลย์เสียงทองกับเดือนฉายดาวยั่ว หกหมื่นกว่าบาท เจ็ดหมื่นแหละ
เรื่องของเวทีเป็นไง
นั่นเด้ตกแล้ว มาแล้วฝนมาแล้ว ปอกแป๊กมาแล้วฝนน่ะ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ่ตกโดนแล้วแหมฝนมา อืม ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ